ปาร์ตี้ทุกวัน
แล้วก็จ้างเอ็น
จ้างมีการ entertain ทุกวัน
เอ็นที่รับงานเอ็นทั้งหลายนะ
ถูก
ทุกวันจริงๆปรากฏว่าหลังจากนั้นปุ๊บผู้ชายคนที่ชื่อน้ำอุ่นเนี่ย
อืม
อ่า
ก็ขึ้นรถไป
อืม
แล้วก็มันก็มีแชทไลน์เป็นกรุ๊ป
อืม
ของพวกเขาอะ
ค่ะ
เหมือนว่า
กรุ๊ปรับงานกรุ๊ปรับงาน
กรุ๊ปรับงาน
อืม
ตอนนั้นที่เขาคุยอะ ที่ฉันอ่านในกรุ๊ปอะ
อืม
มันยังไม่รู้ว่าตาย
อืม
มันแค่เอ๊ะปากม่วง
เมาคิดว่าเมา
เด็กมันเปรี้ยว
เมาหลับ
เด็กมันเมาเด็กมันแบบว่ากินยาเกินขนาด
อืม
ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยเด็กมันเปรี้ยว แต่ปรากฏว่า มีรูปรูปหนึ่งที่แบบว่า เหมือนเบลเนี่ยกำลังนอนปุ๊บอยู่
ตรงรถคอนโซลรถ
ตรงรถ คอนโซลรถ
โซนหน้า
เพื่อนมันยังบอกว่าระวังนะ
แต่ที่จะช่วยเขานะ
ระวังนะเขาจะหาว่าเอากันบนรถ
อ
อ๋อ
ื ม
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้
อ่า
อ่ะแม่เสร็จแล้วนะ
ว่าในระหว่างตอนนี้ข้อสันนิษฐานอันดับหนึ่งตายตั้งแต่เสร็จจากงานหรือเปล่า
ระหว่างเดินทางมาคอนโด
แต่จากกล้องวงจรปิดนะที่เขาดูจากภาพหน้าหมู่บ้านนะคะ
มันยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
อืม
ก็คือตอนนั้นอะหมดสติแล้วแต่ก็ยังสันนิษฐานไม่ได้หรือว่ายังฟันธงไม่ได้ว่าตายหรือไม่ตายแต่หมดสติไม่ได้สติแล้วก็ลาก
อายุประมาณ 20 กว่าเท่านั้นนะ ดูหน้า
โอเค
ขึ้นรถไป
เอาหนูแม่
ปรากฏว่าครั้งหนึ่งปุ๊บก็มีการถ่ายแล้วก็เป็นคลิปของเขา
ฮะ
คุยกันมาตลอด
นี่